นิทานอีสปเรื่องเหยี่ยวกับกระต่ายตื่นตูม กระต่ายฝูงหนึ่งออกหากินอย่างระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา สัตว์ตัวอื่นจึงยากที่จะจับพวกมันกินเป็นอาหารได้ แต่พวกมันมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ ชอบตื่นตูมและเชื่อคนง่าย เหยี่ยวจึงเฝ้าหาโอกาสจับกระต่ายอยู่นานจึงรู้นิสัย มันจึงแกล้งตะโกนว่า
ฟิวไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ป่ามาทางนี้แล้วไฟไหม้ไฟไหม้
ฝูงกระต่ายได้ยินเช่นนั้น ก็พากันวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง กระต่ายตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า
พวกเรารีบหนีไปที่แม่น้ำเร็ว
ฝูงกระต่ายทั้งหมดจึงพากันกระโดดลงน้ำ เมื่อเหยี่ยวสบโอกาส ก็บินโฉบลงไปจับกระต่ายกินทีละตัวทีละตัวได้อย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ เพียงเพราะได้ยินได้ฟังมา แต่จงตั้งสติใคร่ครวญให้ดีก่อน